นะครับผ่านทาง Facebook Live แล้วก็ผมก็ได้รับเกียรตินะครับต้องขอบคุณท่านอธิการ ที่ได้เชิญให้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ ทุกท่านนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือเรื่องโควิดว่าเมื่อ มีเรื่องโควิดเกิดขึ้น ส่วนรวมประเทศ ประชาชน ได้รับผลกระทบอะไรกันบ้าง แล้วก็สถานการณ์นั้น จะนำไปสู่ภาระหน้าที่อะไรของมหาวิทยาลัย ที่เราสามารถที่จะ ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ออกมาช่วยเหลือประเทศชาตินะครับตามภาระหน้าที่ของเราได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ฉะนั้นผมก็อยากที่จะได้ถือโอกาสนี้นะครับได้พูดคุยแล้วก็ ให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด แล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจ สถานการณ์ของสังคมโดยภาพรวม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ จะได้รู้ว่าในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น เราจะจัดบทบาทหน้าที่ ของเราอย่างไรนะครับให้มีความเหมาะสม ต่อสถานการณ์ พอพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยผมก็เชื่อว่า ทุกท่านก็คงจะ ติดตามข่าวกันนะครับก็คงจะไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่น่าติดตามมากเท่ากับเหตุการณ์เรื่องโควิดนะครับเพราะเป็นสิ่งที่มีตัวแปร มีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิต นะครับแล้วก็ สร้างความ ระแวดระวังให้กับทุกคนนะครับว่า จะจบกันเมื่อไหร่นะครับและแต่ละท่าน จะต้องทำกันอย่างไรพูดถึงโควิดวันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ ที่ทั่วโลกเผชิญไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องโควิดของเรานั้นเนี่ย ตอนที่เกิดเรื่องขึ้นเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะฮะช่วงกุมภาพันธ์มีนาเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ มีการควบคุม ดูแลนะครับ ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อ ก็หลักพันนะครับแต่ละวันก็ หลักสิบ ในแต่ละวันก็หลักสิบผู้ติดเชื้อสะสมก็แค่หลักพันเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมได้ดีด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน จนตอนนั้นเนี่ยเขาก็ชื่นชมประเทศไทยกัน <coughs> บอกว่าเราเนี่ยดูแลเรื่องนี้ได้ดีฉะนั้นผลกระทบจากโควิดในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็มีนะครับเพราะว่า พอเกิดโควิดขึ้นระบาดทั่วโลกเนี่ย เราก็ไม่เดินทางกันไม่ท่องเที่ยว ไม่ลงทุน นะครับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ฉะนั้นก็เลยก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ เขาก็คาดการณ์กันว่าถ้าโควิดจบ ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศหนึ่ง ที่จะฟื้นตัวได้เร็ว เพราะอานิสงส์จากการที่เราสามารถบริหารจัดการปัญหาเรื่องโควิดได้ดี นะครับ ซึ่งตอนนั้นตัวเลขของเราดีมากนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าโควิดจบเนี่ยก็ต้องมาเมืองไทยแหละมาลงทุนเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทย นะครับเพราะว่ามาตรฐานทางด้านสาธารณสุขเราดี อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกชื่นชมเราในช่วงแรกของการระบาดแต่ว่ามาในระยะหลังเนี่ย โดยเฉพาะในช่วง <coughs> 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราก็เริ่ม นะครับประสบปัญหาการพบผู้ติดเชื้อโควิด มากขึ้นนะครับตั้งแต่ สถานบันเทิงนะครับบ่อนการพนัน แรงงานต่างด้าวนะครับแล้วก็มาตามแคมป์ไซต์ คนงานก่อสร้างต่างๆนะครับมาเรือนจำฉะนั้นในคลัสเตอร์ใหญ่ๆที่ตอนหลังที่ได้มีการตรวจพบเนี่ยทำให้ตัวเลขของ ผู้ติดเชื้อเรื่องโควิดเนี่ยสูงขึ้นนะครับจนณขณะนี้ เรามี record ถึงประมาณ 110,000 กว่าคน นะครับถือว่า ผู้ติดเชื้อสะสมของเราเนี่ย แตะหลักแสนนะครับจากเดิมที่เราแตะหลักพัน แล้วก็เมื่อก่อนนั้นแต่ละวันเนี่ยเราก็หลักสิบตอนนี้ในแต่ละวันก็หลักพัน ผมจำได้มีอยู่วันนึงขึ้นไปถึง 9,000 นะครับอย่างวันนี้ก็ ที่เรากำลังพูดกันในวันนี้ก็ 3,759 รายทั่วประเทศนะครับที่ติดเชื้อ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ก็34 คน เฉพาะโคราชเราเองเนี่ย ก็ยอดรวมนะครับผู้ติดเชื้อก็900 กว่าคนนะครับเสียชีวิตไปแล้วประมาณ10นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมากก็เลยได้สร้างความ วิตกกังวลกันนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาโควิดอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องโควิดเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องที่สามารถจะแก้ไขได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็ทั่วโลกก็ได้มีการ ค้นพบ เรื่องวัคซีนนะครับเรื่องวัคซีนต่างๆแล้วก็ได้มีการฉีดวัคซีนกันมากขึ้นจนกลายเป็นว่าขณะนี้ คำตอบก็คือว่าใครฉีดวัคซีนได้มากกว่าใครฉีดวัคซีนได้เร็วกว่า ก็จะชนะโควิดได้ นะครับใครที่ยังฉีดวัคซีนช้าก็ยังจะต้องเจอกับโควิดต่อไป ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ย ให้ความสำคัญเรื่องวัคซีน แล้วก็วัคซีนก็มีการคิดค้นกันนะครับ ดูแล้วทั่วโลกก็หลายสิบชนิดนะฮะแต่ว่าเท่าที่ปรากฏเป็นข่าวก็อย่างที่เราได้ยินกันนะครับก็มี ซิโนแวคมีแอสตรามีโมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไฟเซอร์นะครับ สปุตนิก มีอะไรอีกหลายอย่างนะครับที่เป็นเรื่องของวัคซีนที่ตอนนี้มีการฉีดกันทั่วโลก ขณะนี้เนี่ย ตัวเลขการฉีดวัคซีนทั่วโลกเนี่ย ก็ประมาณ 1,700 ล้านโดสถึง 1,800 ล้านโดส ยอดรวมสะสมเลยนะฮะทั่วโลก แล้วก็ในแต่ละวันตอนนี้ตัวเลขการฉีดเนี่ยก็เพิ่มขึ้น อยู่ในระดับ 29 ล้านโดสต่อวัน ถึง 30 ล้านโดสต่อวัน นะครับ ทั่วโลกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยฉีดเนี่ยประมาณ 29-30 ล้านโดส คราวนี้เนี่ยเป้าหมายของการต่อสู้กับวัคซีนและการต่อสู้กับโควิดด้วยวัคซีนเนี่ย เขาก็มองกันว่า เราก็ต้องมีเป้าหมายในการที่จะฉีดให้ได้ประมาณ 70% ของประชากร นะครับ เช่นสมมุติประเทศไทยเนี่ย เรามีประชากรประมาณ 69 ล้านคนนะฮะ 70% นี่ก็ประมาณเกือบๆ 50 ล้านคนนะ ฉะนั้นก็คือเป้าหมายว่าถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ 50 ล้านคนของประชากร เราก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะฮะ เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักทางการแพทย์ว่าเราไม่ต้องฉีดครบ 100% 70% ก็ภูมิคุ้มกันหมู่ก็เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็คือเราจะได้ยินว่าปีนี้เราพยายามที่จะให้ได้วัคซีน 100 ล้านโดส เพื่อที่จะมาฉีดให้กับ ประชาชนประมาณ 50 ล้านคน นี่ก็คือเป้าหมายของประเทศไทย นะครับ แต่ว่าโลกเนี่ยตอนนี้ก็ฉีดไปแล้วประมาณ 1,800 ล้านโดส โดยสถิติวันหนึ่งก็เกือบๆ 28 29 ล้านโดสต่อวันนะฮะ คราวนี้เนี่ยเป้าหมายของประเทศไทย ถ้าเกิดเราสามารถฉีดตัวนี้ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถฉีดตัวนี้ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยปัญหาเรื่องโควิด ก็จะจบเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวเลขของเราขณะนี้เนี่ยล่าสุดเราก็ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ประมาณ 3 ล้านโดสนะครับ ก็ 2 ล้านโดสเนี่ยก็คือว่าฉีดให้กับเข็มแรก นะครับ แล้วก็ อีก 1 ล้านโดสเนี่ยก็คือได้รับทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 ถ้าคิดเป็นยอดรวมประชากรเนี่ย ก็ถือว่าประเทศไทยเราได้ฉีดวัคซีนให้ประชากรแล้วเนี่ยประมาณ 2% ของประชากรของประเทศไทย นะครับ ในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราก็อยู่ระดับ กลางๆนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถเร่งเรื่อง การฉีดวัคซีนให้ครบ100 ล้านโดสได้เมื่อไหร่ ก็คือประเทศไทยก็จะมี ภูมิคุ้มกันหมู่ ได้เร็วเท่านั้นนะครับ พอมีภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วเท่านั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการแพร่ระบาด ในเรื่องของโควิดเนี่ยก็จะเบาลงทันที ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่เราพูดกันว่า วัคซีนเรายังมาช้า เราก็ต้องเร่งวัคซีนให้มาเร็วขึ้น 2เนี่ย เราก็อยากจะเห็นความหลากหลายของวัคซีน ตอนนี้ที่เราได้ยินว่าคนไทยฉีดกันก็จะได้ยินเรื่องชิโนแวค กับเรื่องแอสตรานะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินมาว่าทางอย.ได้มีการ รับรองหรือกำลังจะรับรอง โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไฟเซอร์เพิ่มเติม ฉะนั้นถ้าเกิดมีการรับรองเพิ่มเติม มีการจัดหา มีการนำเข้าเพิ่มเติม ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคเอกชน หรือโรงพยาบาลต่างๆ ที่จะช่วยกันเนี่ย มันก็จะทำให้วัคซีนต่างๆเนี่ยเข้ามามาก พอเข้ามามากแล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการการฉีดละ ฉะนั้นเรื่องโควิดเนี่ย มันก็ต้อง1นะครับ ทุกคนควรจะได้วัคซีนเพื่อป้องกันตนเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะได้วัคซีนนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีโอกาสจะป้องกันตนเองนะฮะ เพราะว่าเรื่องโควิดก็เหมือนกับเป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาด ที่ถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันดีๆเนี่ย เราก็สามารถจะดูแลตัวเองได้ ฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราแข็งแรงนะฮะ ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ย ก็เป็นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติแล้ว นะครับ แล้วอันที่สองเนี่ย เราสามารถที่จะปฏิบัติตนเองด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็คือใส่หน้ากากล้างมือ มีระยะห่าง แล้วก็ไม่ไปในที่แออัด อันนี้ก็เป็นมาตรการที่สอง ที่ช่วยได้แล้วนะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งถ้าแข็งแรงพักผ่อนให้พอออกกำลังกายก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี สองนะครับใส่หน้ากากล้างมือ1 บวก 2นี่ก็ช่วยได้เยอะละ อันที่3เนี่ยก็คือวัคซีน ฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเกิดความมั่นใจว่าเราจะไม่มีประเด็นปัญหาเรื่องโควิด ฉะนั้นวัคซีนก็คือมาตรการที่เราจะต้องเร่งรัดนะครับ ว่าทำอย่างไรที่เราจะได้รับวัคซีนมาให้มาก เมื่อได้รับมาเพียงพอแล้วเนี่ย <coughs> ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ช่วยกันนะครับ ระดมในเรื่องของการฉีด นะครับ ก็คือขณะนี้ท่านก็จะเห็นได้ว่าได้มีการ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนด้วยหมอพร้อม หรือว่าแต่ละจังหวัดไปลง หรือโรงพยาบาลศูนย์การค้าเอกชนต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือกันของคนไทยนั่นคือน้ำใจของคนไทยนะครับ ในการที่จะลงทะเบียน งั้นก็จะมี2อย่างว่า1วัคซีนต้องมาเร็ว แล้วก็มาเพียงพอในเป้าหมายแรกเรื่อง100 ล้านโดส2เนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ยก็ต้องเร่งในการกระจาย ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ มีลำดับความสำคัญ เช่นบุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะเป็นกลุ่มแรก หรือว่าผู้ที่สูงอายุก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง หรือการกระจายไปในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนั้น ก็เป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญตามจำนวนวัคซีนที่เรามีอยู่ ถ้าเรามีวัคซีนเพียงพอก็ไม่มีปัญหา แต่ขณะที่วัคซีนเนี่ยยังมาไม่เพียงพอ ก็เป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของพื้นที่เป้าหมาย กับกลุ่มนะครับ กลุ่มไหนที่จะได้รับการฉีดก่อน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ เขาก็ดำเนินการกัน คราวนี้เขาก็ตั้งเป้าว่า ภายในปีนี้ เราจะต้องฉีดให้ได้100 ล้านโดสนะครับ แต่ว่า100 ล้านโดสตอนนี้ มันอยู่บนสมมุติฐานที่ว่า 70% ของประชากรของประเทศนะครับ แต่ว่าวันนี้มันก็เริ่มมีข่าวคราวที่บางทีก็สร้างความกังวลเช่น บอกว่าพอฉีดแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่า 70% เนี่ยจะต้องเป๊ะ นะครับ ถึงจะก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพราะตรงนี้เริ่มจะมีข่าวเรื่องของ ไวรัสกลายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นวันที่เราก็เจอไวรัสกลายพันธุ์จากอินเดีย ไวรัสกลายพันธุ์จาก แอฟริกา ฉะนั้นเนี่ยพอมีไวรัสกลายพันธุ์เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีเชื้อก็แรงขึ้น พอเชื้อแรงขึ้นเนี่ยไอเปอร์เซ็นต์ของภูมิคุ้มกันหมู่อาจจะไม่ใช่70แล้วอาจจะต้องกลายเป็น75หรือเปล่า กลายเป็น 80% หรือเปล่า หรือการฉีด2เข็มอาจจะไม่พอละอาจจะต้อง booster หรือเปล่ามีเข็มที่3เข็มที่4ฉะนั้นเนี่ยไอการประเมินว่า100 ล้านโดสแล้วเกิดภูมิคุ้มกัน หมู่เนี่ยมันอาจจะต้องเติมอ่ะมันอาจจะต้องเป็น3เข็มสมมุติถ้าคิดเป็น3เข็มขึ้นมาก็ต้องเป็น150ล้านนะนี่ผมยกตัวอย่างหรือบอกว่าไม่ใช่ 70% ละ อาจจะต้อง 80% เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้จำนวนเนี่ยวัคซีนที่เราจะต้องใช้เนี่ยมากขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของการจัดหาวัคซีนเนี่ยก็คงจะต้องมีตัวเผื่อมี safety factor นะครับอาจจะไม่ใช่100 ล้านโดสอาจจะต้องมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการแพร่ระบาดนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาด ในปัจจุบันนะครับว่างั้นวิธีการจัดการกับโควิดที่เราจะต้องเอาชนะได้ก็คือว่าได้วัคซีนที่เพียงพอได้วัคซีนที่รวดเร็ว แล้วก็ฉีดให้ได้ไม่ต่ำกว่า70และเป้าหมายก็คือว่าฉีดให้ได้ไม่ต่ำกว่า 70% ของประชากร และเป้าหมายสำคัญก็คือว่าปีนี้อย่างน้อยต้อง100ล้านโดสตอนนี้ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณ3ล้านโดสนะครับก็ประมาณ 2% ของประชากรของประเทศฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าต้องเร่งในการจัดหาเร่งในการได้มา เร่งในการฉีดนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราบรรลุเป้าหมายนี้ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยสถานการณ์โควิดก็จะจบได้เร็วขึ้น ภาพรวมเรื่องโควิดเนี่ยทั้งโลกเนี่ยเขาก็ประเมินกันว่า ด้วยความร่วมมือและก็การเห็นความสำคัญของวัคซีนโควิดเนี่ยและการเร่งการฉีดการเร่งการผลิตวัคซีนเนี่ยเขาประเมินกันว่าภายในปีนี้นะครับอย่างช้าเนี่ย สถานการณ์ทางด้านสาธารณสุขนะฮะเรื่องโควิดเนี่ยมันมี2สถานการณ์ สถานการณ์ทางด้านโควิดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขสถานการณ์ทางด้านโควิดกับอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจฉะนั้นเอาในเรื่องสาธารณสุขเนี่ยก็คิดว่าภายในปีนี้เนี่ย สถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็น่าที่จะ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเพราะว่าทั่วโลกฉีดกันนะครับวันก็ประมาณ30ล้านฉีดกันมากๆสัก 70% โลกเรามีประชากรประมาณ 7,000 กว่าล้าน 70% ก็ประมาณ 5,000 ล้าน สมมุติ 5,000 ล้านคูณ2ก็ประมาณ 10,000 ล้านโดสนะครับวันหนึ่งสมมุติฉีดได้30ก็คือเดือนนึงก็ฉีดได้ประมาณ 1,000 ล้านโดสฉะนั้นก็คือฉีดกันประมาณปีนึงอะแต่นี่ก็ฉีดกันมานานแล้วฉะนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเข้าใจว่าภายในปีนี้ การฉีดวัคซีนต่างๆเนี่ยจะครอบคลุมทั่วถึง แล้วก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับฉะนั้นสถานการณ์ทางด้านสุขเนี่ยคิดว่าปีนี้เนี่ยก็น่าที่จะจบนะครับคือหมายความว่าคลี่คลายไปในทางที่ดีอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องการกลายพันธุ์อีกด้วยนะว่าอย่าให้มีการกลายพันธุ์มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เราก็จะเบาลงในเรื่องของสถานการณ์ทางด้านสาธารณสุขก็ถือว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราก็ควบคุมกัน เราก็ให้ความร่วมมือกันนะครับฉะนั้นอันนี้ก็อยากที่จะฝากทุกท่านนะครับว่าถ้ามีโอกาสที่จะดูแลตัวเอง ให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆของภาครัฐ แล้วก็เมื่อมีวัคซีนมาทุกคนก็ไปฉีดกันนะครับสถานการณ์ต่างๆของประเทศก็จะดีขึ้น คราวนี้ผมอยากจะมาพูดนอกจากเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ยก็อยากจะพูดในเรื่องของสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับว่าเหมือนกับว่า นอกจากเราจะต้องเจอเรื่องโควิดแล้วเนี่ยเราก็ยังจะต้องเจอเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับ ตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจเราก็มีปัญหาเหมือนกับทุกประเทศทั่วโลกอะ สาเหตุที่มีปัญหาก็เพราะว่า เมื่อมีโควิดแล้วเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกอย่างหยุดหมดเลย นะครับเพราะว่าเรากลัวเรื่องโรคติดต่อ แล้วเราก็จะมีการ หยุดเดินทางหยุดเดินทางไปลงทุน หยุดเดินทางไปท่องเที่ยว อันนี้เป็นทั่วโลกนะครับทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทย เมื่อคนไม่เดินทางกันไม่ลงทุนกันนะครับไม่ท่องเที่ยวกันเนี่ย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็มีผลกระทบกันหมด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมผู้ประกอบการร้านค้า คนขายอาหารศูนย์การค้าต่างๆสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดทั่วโลก เขาก็เลยบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมานั้นน่ะปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นปีที่แย่มาก เศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกก็ซบเซา ติดลบกัน นะครับประเทศไทยก็ติดลบ นะครับอย่างปีหนึ่งเนี่ยเราเศรษฐกิจของเราปีหนึ่งเคยเติบโตเขาเรียกว่า GDP นะขยายตัว 3% 4% เนี่ย ปีที่แล้วเราก็ติดลบนะครับตอนนี้ก็จะลุ้นกันว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร คราวนี้มาดูก่อนว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจประเทศไทยจะกลับมาอย่างไร เขาก็คาดการณ์กันว่าตอนนี้หลังจากที่ ทั่วโลกได้มีการรณรงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีน นะครับ อันนั้นก็ทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ พอมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการเดินทาง มีการลงทุน มีการท่องเที่ยว มีการจับจ่ายใช้สอย จากที่ต่ำมากเป็นศูนย์เลยอย่างเงี้ยก็เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกขณะนี้เนี่ย นอกจากจะกระเตื้องขึ้นด้วยการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของมาตรการของการใช้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นนะครับบางทีเราก็จะได้ยินข่าวว่ามีการใช้เงินของแต่ละประเทศเนี่ยเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจก็คือว่า เอาเงินเนี่ยเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดกิจกรรมทางธุรกิจ นะครับ เอาเงินไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ สมมุติตอนนี้ธุรกิจไม่ดี ก็เอาเงินไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ หรือว่าคนไม่เที่ยวกัน ก็เอาเงินไปใช้จ่ายนะครับ ไปช่วยเหลือให้ผู้คนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น หรือการที่ไปจัดกิจกรรมนะครับ หรือว่าการงานเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปเยียวยาพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้นนะครับ ก็เช่นเดียวกับที่รัฐบาลไทยทำอยู่ขณะนี้นะ เราก็จะเห็นว่า เราก็กระตุ้นเศรษฐกิจกันเช่น บอกว่าไทยเที่ยวไทยนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกปีหนึ่งเคยมาประเทศไทย 40 ล้านคน แล้วก็ตอนนี้หายไป เราเคยมีรายได้เข้ามาในระบบเศรษฐกิจจาก 40 ล้านคนเนี่ย ปีละ 2 ล้านล้านบาท อยู่ๆเงิน 2 ล้านล้านบาทก็หายไปเลย เพราะ 40 ล้านคนหายไปไม่ได้มาเที่ยวเมืองไทย อ้าว เราก็ต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการเราเที่ยวด้วยกัน ก็คือรัฐบาลก็เอาเงินเนี่ยมาส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมาเที่ยวในประเทศแทน 40 ล้านคน นะครับ ก็เวลาไปเที่ยวจ่ายค่าโรงแรม100 บาท รัฐบาลก็ออกให้ครึ่งหนึ่ง เดินทางไปท่องเที่ยวรัฐบาลก็ช่วยค่าตั๋วเครื่องบิน หรือว่าเวลาไปใช้จ่ายไปซื้อของกินเนี่ยเราก็มีโครงการคนละครึ่งนะครับหมายความมาซื้อ100 รัฐบาลก็ช่วยครึ่งหนึ่งนี่ยกตัวอย่าง ฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลก็มีมาตรการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งม.33 เรารักกันก็คือช่วยเหลือผู้ประกันตนและก็ผู้ใช้แรงงาน ฉะนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยก็คือมาตรการที่ไปช่วยเหลือพยุงนะครับ ช่วยให้ทุกคนยังมีงานทำช่วยทุกคนยังไปกินไปใช้จ่ายไปท่องเที่ยว เพื่อให้ระบบเศรษฐกิจอยู่ได้นะครับ เพราะทดแทนคนต่างประเทศที่เขาไม่มาเมืองไทย ฉะนั้นอันนี้ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยก็จะใช้มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจทำนองอย่างนี้ อย่างประเทศที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดเลย ก็อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจตอนแรกเนี่ยเขาใช้ก็คล้ายๆเราเนี่ย 1.9 ล้านล้าน แต่ของเขา US ดอลลาร์ ของเรา 1.9 ล้านล้านบาท ของเขา 1.9 ล้านล้าน US ดอลลาร์เขาก็เลยคูณเข้าไปอีก 30 บาท ก็คือเขามากกว่าเรา 30 เท่า แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเนี่ยตอนหลังเขาก็เตรียมอีก 4 ล้านล้าน ในการกระตุ้นการทำงานในการเข้าไปเพิ่มขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ การทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการสาธารณสุข แล้วก็ทุกประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรปจีนเขาก็ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็คือการที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลแล้วก็ใช้เม็ดเงินมหาศาล ฉะนั้นตอนนี้โลกก็เลยเริ่มฟื้นตัวจากการฉีดวัคซีน ฟื้นตัวจากการที่มีเงินเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจจากการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เขาก็เลยประเมินกันว่า สถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกปีนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย จะต้องเริ่มเติบโตแล้วอย่างน้อยก็ประมาณ 5.5% นะครับก็คือ GDP ของโลกเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวอย่างน้อย 5% ครึ่ง ประเทศที่จะมีเศรษฐกิจฟื้นตัวมากที่สุดก็คือจีนนะครับประมาณ 8% ปีนี้จีนจะโต 8% สหรัฐอเมริกาก็ประมาณสัก 6% กว่า ยุโรปก็ประมาณ 5% อาเซียนเนี่ยเขาก็บอกว่าประมาณ 4-5% นะครับอันนี้เป็นภาพรวมที่ชี้ให้เห็นว่าด้วยมาตรการต่างๆเนี่ยปีนี้นะปี 64 เนี่ย โลกก็จะเริ่มฟื้นตัว ทางเศรษฐกิจนะครับคราวนี้มามองประเทศไทย ประเทศไทยเราก็ มีผลกระทบเหมือนกับทุกประเทศทั่วโลกแล้วเราก็ใช้จ่ายเงินไปแล้วนะครับตามพรก.กู้เงินฉบับแรกที่ปีที่แล้ว 1.9 ล้านล้านบาทขณะนี้ก็เหลือเงินอยู่บ้างเล็กน้อย นะครับแล้วก็มาตรการที่รัฐบาลใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ1เนี่ยก็เอาเงินนะครับ 1.9 ล้านล้านเนี่ยไปใช้ในเรื่องของการรักษาการดูแลในเรื่องของระบบสาธารณสุขโดยตรง นะครับแล้วก็2เนี่ยก็ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา3ก็คือการเข้าไปฟื้นฟูนะครับทั้งหมดเนี่ยจะใช้ประมาณ1ล้านล้าน ส่วนอีก9แสนล้านนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ธนาคารชาติเนี่ยก็ใช้เงินที่จะแยกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่ง5แสนล้านบาท อันนี้5แสนล้านนะฮะอันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับในการปล่อยกู้สินเชื่อต่ำที่เขาเรียกว่าซอฟท์โลนให้กับผู้ประกอบการต่างๆที่ประสบปัญหา กับอีก4แสนล้านสำหรับที่จะไปซื้อพันธบัตรในตลาดหลักทรัพย์เพื่อเป็นการพยุงภาวะการลงทุนต่างๆอันนี้ก็เลยทำเป็นว่า1ล้านล้าน บวก5แสนล้านบวก4แสนล้านก็เท่ากับ 1.9 ล้านล้าน ฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็คือเงินที่เราใช้ประทังเศรษฐกิจเรามาไม่ให้ทุกคนจมน้ำขณะที่เกิดภาวะเรื่องโควิด แล้วเราก็หวังว่าเมื่อโควิดจบสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็จะขึ้นฝั่งกันตอนนี้ต้องอย่าเพิ่งตายอย่าให้ใครตายอย่าปล่อยให้ใครจมน้ำฉะนั้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นมาตรการเหมือนกับ ทุกคนลอยคอกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งจมน้ำให้พออยู่ได้ แล้วถ้าโควิดจบปั๊บเราฟื้นตัวกันก็กลับมาสู้กันใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้พอเกิดโควิดระบาดที่เราเรียกว่ารอบ3ที่ตัวเลขเนี่ยขึ้นไปถึง ขณะนี้ก็ประมาณ 116,000 กว่าคน นะครับ ที่ติดเชื้อ วันนี้วันเดียวก็ 3,759 คน แล้วก็เสียชีวิตถึง 34 เนี่ยฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ของการติดเชื้อ ที่มากขึ้นนะครับตอนนี้เราก็เลยได้มีการเตรียมเงินที่ตอนนี้เนี่ยทางรัฐสภาทางสภาเนี่ย สภาผู้แทนเนี่ย ที่ได้มีการพูดคุยหารือกันในเรื่องของพระราชกำหนดนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ในเรื่องของการที่เราจะออกการ ช่วยเหลือประชาชนครั้งที่2ครั้งแรก 1.9 ล้านล้านบาทใช้ไปแล้วครั้งที่2เนี่ยรัฐบาลก็ออกมาอีก 500,000 ล้านบาท 500,000 ล้านบาทเนี่ยก็แบ่งเป็น3วงเงินนะครับ 30,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือวงเงินทางด้านสาธารณสุขโดยตรง แล้วก็อีก 300,000 ล้านก็เป็นวงเงินที่จะไปชดเชยช่วยเหลือ บรรเทา แล้วก็อีก 170,000 ล้านเนี่ยเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ นะครับในการส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจรวมแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เงินอีกประมาณ 500,000 ล้านบาท คราวนี้เนี่ย ทุกท่านก็คงจะต้องถามว่าเอ๊ะแล้วก็ไปกู้เงินมาเยอะๆมากอบกู้เศรษฐกิจเนี่ยแล้วสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง คือเราก็ มีมาตรการอยู่มาตรการหนึ่งนะครับว่าในการที่จะดูแล เรื่องเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย เราจะไม่กู้เงินเกิน 60% ของกำลังการผลิตของประเทศ สมมติกำลังการผลิตของประเทศก็คือ GDP นะประเทศไทยปีหนึ่งก็มี GDP ประมาณ15ล้านล้านบาท 60% ของ15ล้านล้านบาทเนี่ยก็คือ9ล้านล้านบาท ฉะนั้นก็หมายความว่าหนี้ต่างๆที่ประเทศก่อไว้เนี่ยที่เป็นหนี้สาธารณะเนี่ยจะต้องไม่เกิน9ล้านล้านบาทหรือไม่เกิน 60% ของ GDP ถ้าเรารักษาวินัยตัวนี้ไม่ได้เนี่ย ประเทศไทยก็จะมีเสถียรภาพเหมือนกับธุรกิจนะก็คือว่าเหมือนกับว่าเราไม่ได้กู้หนี้ยืมสินอะไรเกินตัวนะครับถ้าเกิดว่าไม่เกิน 60% เนี่ยก็ถือว่ายังใช้ได้ขณะนี้นะครับเราก็ถ้าตอนที่ยังไม่นับ 500,000 ล้านเนี่ย ตัวเลขหนี้ต่อ GDP ของเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมก็จะว่าที่รัฐบาล ใช้จ่ายเงินอีก 500,000 ล้านเนี่ยก็คิดว่าเพื่อที่จะได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือมาช่วยเหลือดูแลเศรษฐกิจจากการระบาดรอบ3และ2เนี่ยก็พยายามที่จะควบคุมตัวเลขภาระหนี้สินเนี่ยให้อยู่ใกล้เคียงกับระดับ 60% ของ GDP ให้มากที่สุด เพื่อเป็นการรักษาเครดิตรักษาวินัยนะครับอย่างน้อยก็ยังมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีเสถียรภาพทางด้านการเงินการคลังที่ยังมั่นคงอยู่ก็จะไม่กระทบกับเรื่องตลาดทุนไม่กระทบกับความเชื่อมั่นไม่กระทบกับการลงทุนต่างๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากที่ใช้เงิน 500,000 ล้านไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดเกิดลากยาว สมมุติการระบาดระลอก3เนี่ย ไม่จบโดยเร็วเอาอย่างนี้นะตอนที่ 1.9 ล้านล้านเนี่ยเราก็ลากมาได้ปีหนึ่ง นะครับที่ใช้จ่ายเงินตอนนี้500,000 ล้านเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าจบภายในปีนี้จบภายใน 2-3 เดือนเนี่ย ก็อาจจะเอาอยู่แต่เราก็ต้องเตรียมก๊อก2ก๊อก3ไปเหมือนกันนะถ้าเกิดสถานการณ์โควิดระลอก3เกิด จบยาว และลากยาวมากขึ้น แล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบมากขึ้นตกงานมากขึ้นผู้ประกอบการหยุดกิจการมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมีเงินมาช่วยเหลือดูแล ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเกิดเงินไม่พออีกเนี่ยทำยังไง นะครับเงินไม่พออีกก็จะต้องมาดูกันละว่า ที่เราเคยกู้เงินมา 60% ของ GDP เนี่ย ตามมาตรฐาน ที่เราวางกันเอาไว้เนี่ย อาจจะต้องมีการขยายอาจจะต้องมีการขยายเพดานนะครับอย่างหลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้ หนี้ต่อ GDP อย่างญี่ปุ่นตอนนี้มาอันดับหนึ่งเลย200กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลายๆประเทศ100กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละประเทศฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการ ระลอก3ยาวกว่านี้ และก็มีความจำเป็นจะต้องเอาเงินมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเตรียมการกันแล้วว่าจะใช้เงินที่ไหนอาจจะต้องเกิน 60% ของ GDP เพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์เศรษฐกิจก็เหมือนสุขภาพอะ เราป่วย นะครับนอนโรงพยาบาล นะครับก็ต้องมีเงินมารักษา เพื่อให้หายกลับบ้านแข็งแรงแล้วก็ทำงาน พอทำงานปั๊บก็มีเงินใช้หนี้ แต่ถ้าเกิดป่วยนอนโรงพยาบาล นอนตลอดเวลาไม่สามารถกลับมาบ้านมาทำงานได้ก็ไม่สามารถที่จะมาทำงานมีรายได้หาเงินนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาแข็งแรงกลับมาทำงานส่วนหนี้ที่เราก่อกันไว้นะครับในช่วงที่เรามีวิกฤตเนี่ยเมื่อร่างกายเราแข็งแรงระบบเศรษฐกิจกลับมาทำงานเนี่ยในที่สุดเรา